โอ้โห ทำการบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ ทำการบ้านทั้งหมดสองหน้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็หยุดยาวสามวันเลยค่ะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หยุดวันจันทร์ เป็นหยุดชดเชยวันแม่ค่ะ โอ้โห เขียนสวยจังเลยค่ะ ซักโยงใส่เสื้อที่สามารถซักได้ เช็ดคือเช็ดรองเท้าให้สะอาด แล้วก็ล้างแปรงสีฟันหลังจากที่แปรงฟันเสร็จ เก่งจังเลยค่ะ น้องอนุบาลสองเก่งจังเลยค่ะ เพื่อนๆอนุบาลสองเหมือนน้องเอย่าทำการบ้านกันด้วยนะคะ หน้าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละค่ะ การบ้านหน้าที่สองของน้องเอย่านะคะ ให้ดู number นะคะ ตัวเลขที่กำหนดให้ เลขหนึ่งเป็นอะไรลูก
เลขหนึ่งเป็นที่ฉันเก็บรองเท้า
เลขสองเป็นอะไรลูกรัก
เป็นที่ฉันเก็บเก็บเสื้อ
อ่า เลขสามเป็นชั้นวางอะไรคะ
ฉันวางฉันวางแก้ว
เลขสี่เป็นกล่องอะไรคะ
เป็นเป็น
กล่องใส่อะไรคะ
เป็นเป็นกล่องดินสอ
อ่ากล่องใส่ดินสอ แล้วเด็กคนนี้เขาถืออะไรคะ
เขาถือแก้ว
เราต้องเอาแก้วไปวางไว้ที่ไหนคะหนึ่งสองสาม
ไปวางไว้ที่ชั้น
หรือว่าสี่
สาม
สาม เลขสาม เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเลขสามลงไปในวงกลม เก่งจังเลยค่ะ สาม ต่อไป คนที่สอง น้องคนนี้เขาถืออะไรลูก
เขาถือดินสอ
เขาถือดิน อ่า เขาถือดินสอ น้องคนนี้จะต้องเอาดินสอไปใส่ที่ตู้รองเท้าดีไหม
ไม่
ต้องใส่ที่ไหนอะลูก
ต้องใส่ที่กล่อง
กล่องดินสอ กล่องดินสอมันคือเลขอะไรลูกรัก
เลขสี่
เลขสี่ เราจะต้องเขียนเลขอะไรคะ
เลขสี่
เลขสี่ใส่ในวงกลมนะคะเพื่อนๆ เก
สอง่
ง ต่อไปน้องคนที่สามเขาถืออะไรนะ
นั่งถือถือรองเท้าแต่หนูเขียนไปแล้วอะ
ถือรองเท้า อ๋อเหรอถือรองเท้า
หนูลบดีกว่า
ไม่เป็นไรเขียนแล้วโอเค ถูกต้องเลยด้วยนะเพื่อนๆ ถือรองเท้าก็คือเลขหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเลขหนึ่งมันคือชั้นวางอะไรนะ ชั้นสำหรับเอาวางอะไรคะ
เอาเอาวางรองเท้า
เอาวางรองเท้าแล้วน้องคนสุดท้ายล่ะคะ น้องคนสุดท้ายเขาถืออะไรโชว์อยู่
เขาถือเขาถือเสื้อ
ถือเสื้อโชว์อยู่ เราต้องเอาเสื้อไปแขวนไว้ในที่ไหนดีล่ะ
ไป ไปแขวน
ล่ะ น้องคนสุดท้ายเราเอาเสื้อไปแขวนไว้ในที่ไหนดีลูก
ไปที่ตู้
ตู้เสื้อผ้าก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ
เลขสอง
โอ้ เลขสอง เขียนเลขสองลงไปในวงกลม โอ้โห การบ้านเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เก่งมากเลย ไหนไปเอาผลงานที่หนูทำวันแม่มาโชว์เพื่อนหน่อยเร็ว ผลงานที่หนูทำวันแม่ ไปเอามาโชว์เพื่อนๆ เพื่อนๆคอยดูผลงานน้องเอย่าช่องสลาเฮกันนะคะ
ดูสิ
โอ้โห ทำการบ้านเสร็จแล้ว เก็บกันเลย หยุดสามวันก็สามารถไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ สามารถไปเที่ยวพักผ่อนได้ ไปทำบุญได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานที่น้องเอย่าทำมาจากโรงเรียนนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ
เต้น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 
โอ้โห ผลงานวันแม่ อันนี้น้องเอย่าทำเองเหรอลูก การ์ดวันแม่ใช่ไหม โอ้โห แล้วมีอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ฉี่ไม่ได้นะ
อืม อีกฝั่งหนึ่งเป็น เป็นอะไร อ่ะ เอาตั้ง เอาฝั่งนี้ตั้ง โอ้โห ใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย มีมงกุฎด้วยอ่ะ
เอย่า
แล้วคนนี้ที่ไม่มีมงกุฎแต่มีหัวใจอ่ะ
เออที่เป็นแม่แม่
อ้าวเหรอ อ่ะ อันต่อไป อันต่อไป อันต่อไปให้เพื่อนๆร่วมชั้นอนุบาลสองดูนะคะ
เต้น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 
โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย
ดอกไม้กุหลาบ
อ๋อ เป็นรูปทรงกระเป๋าลายดอกไม้กุหลาบใช่ไหม ไหนทำเป็นกระเป๋าให้เพื่อนดูสิ อ๋อ เป็นกระเป๋าถือ เป็นกระเป๋าวันแม่นะคะ ให้คุณแม่เอาใส่ดอกมะลินะคะ <laughs> ใส่ดอกกุหลาบก็ได้นะ ไหนโชว์สิ โอ้ สะพายกระเป๋า